สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ อ่าวันนี้ก็มาพบกับครูพเยาว์นะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะลูกนะชั้นประถมศึกษาปีที่หกวันนี้คุณครูเนี่ยจะมาสอนเรื่องปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญทางเศรษฐกิจสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ อ่ะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ อ่าหนึ่งอธิบายปัจจัยด้านผู้นำที่ช่วยส่งเสริมความเจริญทางเศรษฐกิจการปกครองสมัยรัตนโกสินทร์นะคะสองก็คือวิเคราะห์ปัจจัยด้านผู้นำที่ช่วยส่งเสริมความเจริญทางเศรษฐกิจ และการปกครองสมัยรัตนโกสินทร์นะคะสามเห็นความสำคัญในการศึกษาปัจจัยด้านผู้นำที่ช่วยส่งเสริมความเจริญทางเศรษฐกิจและการปกครองสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ นักเรียนมาดูนะคะว่าปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญทางเศรษฐกิจสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ สมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสมัยที่มีการพัฒนาความเจริญนะคะด้านเศรษฐกิจและการปกครองเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะคะ เรามาดูกันนะคะนักเรียนว่าปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญเนี่ยนะคะทางด้านเศรษฐกิจและการปกครองอย่างต่อเนื่องเนี่ยได้แก่อะไรกันบ้างนะคะเรามาดูกันเถอะ อ่าอันดับแรกนะคะก็คือปัจจัยด้านผู้นำนะคะอ่าปัจจัยด้านผู้นำเนี่ยก็บอกว่าผู้นำ ของคนไทยนับตั้งแต่พระมหากษัตริย์เจ้านายและก็ขุนนางนะคะในแต่ละรัชกาลเนี่ย ก็มีส่วนสำคัญในการสร้างความมั่นคงนะคะทางด้านการเมืองและก็เศรษฐกิจนะคะนักเรียน อ่ามาดูนะคะว่าการสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้แก่บ้านเมืองเนี่ยนะคะผู้นำของคนไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยได้ทำสงครามเพื่อต่อต้านผู้รุกรานนะคะและก็ป้องกันรักษาประเทศและการขยายอำนาจของกรุงรัตนโกสินทร์นะคะในสมัยนั้นเนี่ยต้องเผชิญกับการขยายอำนาจของชาติตะวันตกนะคะ อ่าแล้วก็ชนชั้นผู้นำของไทยเนี่ยก็ได้ร่วมแรงนะคะร่วมใจกันดำเนินตามนโยบายต่างๆนะคะเพื่อรักษาเอกราชเนี่ยของชาตินะคะโดยการผูกอะไรลูกอ่าผูกสัมพันธมิตรกับชาติตะวันตกนะคะ อ่าแล้วก็สองก็คือการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้แก่บ้านเมืองนะคะอ่าในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยรัชกาลที่เท่าไหร่คะนักเรียน อ่ารัชกาลที่หกใช่ไหมคะอ่า ได้ทรงให้ไทยเราเนี่ยเข้าร่วมนะคะกับฝ่ายสัมพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะแล้วก็ฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยในการที่ว่าเรา มีการสู้รบกันในช่วงทำสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยได้เป็นฝ่ายชนะนะคะและก็ไทยก็จึงมีโอกาสเนี่ยได้เจรจาแก้ไข สนธิสัญญานะคะที่ไม่เท่าเทียมกันเนี่ย ที่ทำกับต่างชาติตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะคะก็คือสนธิสัญญาบอริงนะคะในสมัยนั้นเนี่ยก็คือเรามีการปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะรัฐบาลก็มีการส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจด้วยการจัดทำอะไรลูกแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเกิดขึ้นนะคะ นักเรียนมาดูนะคะสาระน่ารู้นะคะ เรามารู้จักพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์กันเถอะหรือว่าราชวงศ์จักรีเนี่ยมีกี่พระองค์ใครบ้างนะคะอันดับแรกก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะอันนี้ก็คือเป็นปฐมกษัตริย์นะคะก็คือรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรีนะลูกอ่าแล้วก็เรามาดูรัชกาลที่สองนะคะชื่อเต็มก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ อ่าเรามาดูรัชกาลที่สามนะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ อ่ารัชกาลที่สี่ก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ อ่าส่วนรัชกาลที่ห้าก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ อ่าส่วนรัชกาลที่หกก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ อ่ารัชกาลที่เจ็ดก็คือพระบาทสมเด็จพระ ปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ อ่าส่วนรัชกาลที่แปดก็คือพระบาทสมเด็จพระ บรมินทรมหาอานันทมหิดลนะคะ อ่าส่วนรัชกาลที่เก้าก็คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ อ่าส่วนกษัตริย์นะคะก็คือพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันคือใครลูกรัชกาลที่สิบ อ่าก็คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณนะคะบดินทร เทพยวรางกูลนะลูก อันนี้คือชื่อเต็มของท่านนะคะ ก็คือรัชกาลที่สิบนะลูก อ่ะหลังจากนี้นะคะครูพเยาเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยทำแผนผังความคิดนะคะ เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทยสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยว่ามีกี่พระองค์ใครบ้างนะคะอ่ะตรงนี้ ให้ผู้ปกครองเนี่ยนะคะช่วยแคปหรือว่านักเรียนเนี่ยแคปหน้าจอไว้นะคะว่าอ่าแผนผังความคิดเนี่ยพระมหากษัตริย์ไทยสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยมีใครบ้างนะลูกอ่าเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งใช่ไหมคะถึงรัชกาลที่ สิบใช่ไหมคะอ่านักเรียนเขียนชื่อเต็มมานะคะ อ่าสำหรับวันนี้เนื้อหาของครูพเยาก็มีแค่นี้นะลูกนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูน้องๆแล้วก็ทำการบ้านถ่ายรูปนะคะสร้างอัลบั้มส่งมายังห้องกลุ่มส่งงานในแต่ละห้องนะลูก อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเด็กๆสู้ๆนะคะ